สวัสดีค่ะสวนป่านันทวันการเกษตรค่ะพี่น้อง เช้าของวันอังคาร มาเบิ่งบงหวานนำกันค่ะพี่น้อง อันนี้น้อยๆก่อได้ค่ะนี่ยางพอท่านเท่าใดเพราะว่าต้องไปเฮ็ดงานละอ่ะนี่ค่ะสวนป่านันทวัน บงหวานนะเจ้าพี่น้องบ่ได้โม้เด้อค่ะว่าบึดเดียวเต็มตานะคะ นะคะ กระตาหน่วยใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่งที่คู่นกโอบอยู่เนี่ย นี่นะคะ กระตาหน่วยใหญ่เห็นบ่คะ เนี่ยค่ะบงหวาน บงหวานกำลังพ่อกินค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เทียบใกล้ๆแขนเลยค่ะพี่น้อง นี่เลย หาแป๊บเดียวค่ะ แล้วอยู่จังใดจังใดจังซี่พี่น้องเบิ่งนะคะสวนป่านันทวันการเกษตร มีแค่มีดอันเดียวค่ะ ขออนุญาตที่ใส่ของมีคมอันอยู่ต่อหน้าซื่อนะคะเนาะ ดูนะคะนี่ค่ะ นี่หน่อไม้บงหวาน นะคะ นี่หน่อไม้บงหวาน นี่ค่ะ ออกจังสิล่ะพี่น้อง ปลูกว่าหลายเด้อค่ะ แต่ว่าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต้ม อยากขายก็ได้ขาย อยากกินก็ได้กินพี่น้องนี่ค่ะ เก็บไปเรื่อยๆนะคะ ทำเพื่ออะไรทำเพื่อความสุขไม่ได้หวังความรวยนะคะ มาดิ พายเซ่เด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยพายเซ่บ่มีหม่องสิใส่แล้วพี่น้อง บ่ได้แต่งภาพเด้อ บ่ได้แต่งอันนี้ของจริงๆค่ะบ่ได้มี stand-in อันนี้ เก็บมาเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปอีกค่ะพี่น้อง อยู่เลาะๆใกล้ๆกัน สวนก็อยู่ติดทางดำนี่ล่ะพี่น้อง ถนนนั่นสาย นี่แหละค่ะ อันนี้จงไว้ จงไว้ประมาณส่ำนี้นะคะ อีกบ่กี่มื้อสองมื้อค่ะ กะสิอันจงดีบ่นอพอแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ มันหลายแล้ว กล้องมืดกล้องแจ้งกะ จังว่ากันเนาะค่ะ สวนป่านันทวันการเกษตรค่ะ ชีวิตเริ่มต้นด้วยการปลูกเล็กๆ ปลูกน้อยๆ ปลูกกันสองคนผัวเมีย เฮาก็บ่คิดว่าเฮาสิมีมื้อนี้นะคะเฮ็ดไปเรื่อยๆตามบ้าตามบง แต่ว่ามื้อนี้อยากถ่ายทอดอยากแชร์ให้เป็นขวัญกำลังใจพี่น้องที่อยากเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรนะคะสวนป่านันทวันนี่แหละค่ะเป็นโตต้นโตตั้งต้นเบิ่งเอาไว้ค่ะ เฮามีงานประจำก็คือ รับราชการนะคะ แต่ว่าสามีน่ะเป็นนั่นคนมักปลูกมักฝัง แล้วก็ที่นาของเฮากับมันก็กว้าง กว้างส่ำใดก็กว้าง15ไร่น่ะพี่น้อง ปลูกอะไรดี ปลูกแนวที่เฮากินค่ะ โอ้ย มักอันใดหามาโลดเด้อพี่น้อง ครูนกมักเบาหวาน เอ้ยบ่แม่นมักเบาหวาน มักบงหวาน เนี่ยค่ะ แล้วก็ตอนนี้มีบงหวานเยอะมาก บงหวานเยอะมาก บงหวานหลายมาก และกระบงหวานค่ะ เป็นผักชั้นดีเลยนะคะพี่น้อง เบิ่งค่ะเบิ่ง ภูมิใจกับสิ่งที่เฮามี สิ่งที่เฮาเฮ็ด ไผสิว่าจั่งใดก็ซ่างนะคะ ยืนแน่นๆไว้ ยืนหนึ่งไว้ ให้มั่นใจกับสิ่งที่ทำ ไม่เดือดร้อนใคร บัดนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อยากปั่นก็ปั่น อยากแจกก็แจก อยากขายก็ขายค่ะ แล้วที่แน่ๆก็คือสิ่งที่เราได้คือความสุข ดูแลสุขภาพนะคะ สวนป่านันทวันการเกษตร ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรมือใหม่ค่ะ สุคน แล้วเราก็จะเจ๋งที่สุดในสวนของเรา เข้ามาสวัสดีค่ะ